หนูอยากเป็นคนที่มาตามอ่ะแบบที่ป้าบอก อันนี้เสร็จแล้วเลย
อ๋อแม่แอบแล้วให้ป๊าหา
ไม่ใช่ป้าแอบให้แม่หา
ป๊าแอบให้แม่หาอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะเคมู
เสร็จแล้วนะคะ
หนูก็จะขอยืนรอตรงนี้แล้วกันนะคะ
นี่ไปยืนตรงนั้นแปลว่าจะบังป๊าไว้ใช่ไหม ไปบังใช่ไหมไม่ใช่หรอกดูก็รู้ถ้าป๊ายืนเนี่ยมันจะต้องป่องกว่านี้ ป๊าต้องอยู่แถวๆในห้องป่ะ ได้ยินเสียงหัวเราะกิ๊ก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 ที่แม่แอบหรือเปล่าไม่มี ได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กนี่ไงที่ที่พิมพ์แอบอ่ะ ง่ายมากเลย <laughs> ตัวใหญ่มาก ขาเลยออกมานี่แน่ป๊าป๊าคะเจอคุณแล้วค่ะเราได้เจอคุณแล้วนะคะ
นอนหลับสบายเลย
<laughs> อยู่ใน คุณตัวใหญ่มากตัวคุณปูดออกมาเลยค่ะคุณป๊า
เร็ว ขึ้นมาแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วค่ะทำไมเลือกแอบที่เดียวกับลูกอ่ะ
หลับสบายเลยตรงนี้
คราวนี้แม่คิดออกละ
โถ่แคม
เด็ดจริง
มานะอ่ะ
อ่ะไปเลย
ให้อยู่ห้องไหน
ไปอยู่ห้องน้ำในห้องชักโครกอะค่ะ
ตลก
โป้ง
เฮ้ย คุณแม่ เข้าไปได้ไงอะ
ปีนมา
จริงเหรอ
อันตรายมากเลยอ่ะ
ทำไมจิ๋วเห็นน่ะ
เออทำไมถึงเห็นอ่ะ
ปูดมากแคมุนปูดมาก
มันปูดมากใช่ไหม
โอ้โหแคมุนเลย
เคมูน
ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ผ้าม่านอยู่ดีอะ
เคมูน
ผ้าม่านและมูลี่
แล้วมันเหมือนมันมีที่เยอะมากทำไมพิมพ์เห็นแม่คะ
มันป่องมากแคมุนเอ๋ยถ้าเป็นเด็กจิ๋วน่าจะ work นะ
เออ
แม่อยู่ห้องน้ำตอนจิ๋วแอบไป
ห้องน้ำใช่ไหมที่เดิมที่เด็ด
เด็ด
ที่เด็ดเหรอ
แต่ว่ามันไม่เด็ดนะตัวฟ้าใหญ่แล้วมันหมดมัน
นี่ไงแม่เดินเข้ามาแม่ก็เห็นเลยอ่ะ ขอโทษนะป๊าที่มาหาเจอทันทีทันใดมากเลยอ่ะ ป๊าออกมาเหอะยอมรับความจริงนะ
เด็ดไหม
ไม่เด็ดเลยเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
พอแม่หันเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมดูนะคะพอแม่เดินปุ๊บหันมาเนี่ยเตียงเนี้ยมันเบี้ยวบูดแล้วมันก็เลยเตียงนี้ออกมาเยอะมาก
ไม่ใช่จริงๆให้จิ๋วแอบจิ๋วไม่ยอม
มันเลยดูรู้เลย
ถ้าจิ๋วแอบนะแค่นี้ได้เลยเนี่ย
มันเลยดูรู้ว่ามีการขยับเตียงแล้วมันก็ควรจะอยู่หัวเตียงจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ
อ่ะตามแม่แอบแล้วค่ะเด็กจิ๋วเสร็จแล้ว
อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็ป้าบอกให้ร้องเพลงไปเรื่อยๆหาต้องให้เจอฉันต้องหาต้องให้เจอ
เจอไหมเจอไหม
ช่วย โป้งไม่มี
ดูห้องนอนเร็วไม่มี หุยแคมุนเจ๋งอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตู้เสื้อผ้า
แคมุนหายไปไหน
ไม่มีเลยอ่ะเด็กจิ๋ว คราวนี้เด็ดมากเด็ดมาก โอเคมุนไม่สามารถหรอกลูกใต้โต๊ะใต้โซฟา เฮ้ยเจ๋งโอ้ยนี่เริ่มมองฟ้าเหรอจิ๋ว เริ่มมองฟ้าเหรอ แคมุนขึ้นไปไม่ไหวหรอกลูกเอ้ยเฮ้ยคราวนี้เจ๋งจริงอ่ะ
ช่วยใบทิศทาง
ไม่บายหรอกเดี๋ยวหาสิห้องมีอยู่แค่เนี้ย ไม่มี
แคมุนหายไปไหน
คราวนี้เด็ดจริง
แคมุนหายไปไหน
ยอมแพ้ไหม
ไม่ยอม
เดี๋ยวที่ไหนหนูยังไม่หายอีกลูก โอ้หนูนึกว่าแคมุนจะสามารถเหรอลูกเอ้ย ยอมแพ้ไหม
ไม่ยอม
เคลียร์ไปห้องไม่ดิห้องนอนไม่มีใช่ไหม ห้องน้ำไม่มีตู้เสื้อผ้าไม่มี แล้วเหลือห้องอะไรอีกฮะ
ห้องเนี้ยใหญ่ๆเนี่ย
เคลียร์ เป็นโซนๆไปสิลูกแถวโซฟามีไหมดูสิ ร้อนทำไมแคมูลเข้าใจหัวอกคนแอบแล้วเหรอ ร้อนร้อนร้อนคีย์บอร์ดจิ๋วแล้ว ไม่ใช่เด็กจิ๋วแคมูลร้อนยังไม่ไหวแล้วจะละลายอยู่แล้วตรงไหนคะร้อนละลายเร็วตรงไหน ไม่ใช่ห้องนอน เดี๋ยวยอมแพ้เถอะแคมูลไม่ไหวแล้วจิ๋ว แคมูลจะตายอยู่แล้วเร็ว
ไม่มี แคมูล มันมาอยู่นี่ห้อง
ร้อนมากเลยอะ
โอ้ยแคมูล
ร้อนมากเลยเหงื่อท่วมตัวเลยมันอยู่ติดกระจกแล้วมันร้อนแดดส่อง
เหมือนไปยืนตากแบบว่าตากแห้งอยู่อะ
โอ้ เหงื่อเต็มเลยร้อนมากตายดีกว่า
โถ่แคมูลคงคอนเซ็ปต์พม่าจริงๆว่าโถ่เอ้ยหาไม่ทัน
อูอ้านานมากเลยอะแล้วเขาเหมือนเขามาลูดตรงหน้าแม่แล้วแม่เขาไม่เห็นแม่
คือมันลึกไงมันลึกเขาไปเอื้อมไปไม่ถึง
โอ้ย โอ้ยร้อน จะเป็นลม นี่มีความรู้สึกว่าจะเป็นลมแล้วอะเลยต้องตะโกนออกมาว่าร้อน
<laughs>
เนี่ยคือมีความรู้สึกว่ามันขึบขึบขึบอะพิมมาทำตรงไหนอะลูกมาเลื่อนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ก็ตรงเนี้ย
เลื่อนตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยจะมาถึงตรงนี้แล้วเจอ
อ๋อเว้นเอาไว้
เขาเอื้อมไปไม่ถึง
เว้นตรงนี้ไว้อ๋อ
ได้แค่ตรงนี้
คือแม่เนี่ยนะพอเขามาใกล้ๆแม่หยุดหายใจด้วยนะ
ตายสิฮะ
ไม่ใช่แม่กั้นหายใจแล้วหายใจเบาๆ เนี่ยเพราะว่าแม่กลัวว่าแม่พุงใหญ่ใช่ไหมหายใจแล้วผ้าม่านมันจะกระเพื่อม แล้วหนูไม่เห็นแม่เลยเหรอไม่มีปูดเลยใช่ไหม
ไม่ปูนใช้ได้
นี่
เห็นมาบอกแล้วเข้ามาเห็นผ้าม่านก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องซ่อนแอบในผ้าม่านกัน
ใช้ได้ <laughs> แคมูล
มันไม่พูดเลยจริงๆแค่มูลผ้าม่านต้องแน่นอน
แคมุนผ้าม่านเพราะว่า อาม่ากับอากงทำผ้าม่านที่ราชบุรีเลยต้องแอบที่ผ้าม่านเกี่ยวไหม
ม่าน คุณเคยกับผ้าม่านโอเคบ๊ายบายอย่าลืม
โอเค อ่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบา